Chartwell Estate บ้านที่ราคา เจ็ดพัน ล้านบาท จะให้เรียกว่าบ้านก็ไม่ได้ เพราะนี่คือคฤหาสน์สุดหรูในย่านเบลแอร์ เมืองลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกา โดยคฤหาสน์หลังนี้กินพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ไร่ มีพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้าน สองหมื่นห้าพัน ตารางฟุต จำนวนห้องมีมากกว่า สิบเอ็ด ห้องนอน สิบห้า ห้องน้ำ และสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ สนามเทนนิส หรือแม้แต่ทางเดินลับใต้ดินที่เชื่อมหลายส่วนของบ้าน ซึ่งอีกความโดดเด่นของคฤหาสน์หลังนี้ คือเฟอร์นิเจอร์และของสะสมโบราณหายากมากมาย โดยดีไซน์ตามสมัยช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คงความกลิ่นอายของเสน่ห์ในอดีต ทั้งหมดนี้จึงทำให้คฤหาสน์ถูกขายไปในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ เจ็ดพัน ล้านบาทเลยทีเดียว The Balcony Home and Living ครบทุกขั้นตอนเรื่องเฟอร์นิเจอร์